ใครที่มองหารถเก๋งเท่ๆนะฮะทรงวัยรุ่นวันนี้มีรถในสไตล์แรลลี่มา 1 คันนะฮะกับคันนี้เลย 2012 Lancer EX 1.8 GLX ครับ เป็นสีขาวมุกขายราคาเบาๆกันไปเลย 239,000 บาท ที่สำคัญผ่อนเบาๆ สบายๆ เพียงเดือนละ 5,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์รถ0บาทได้ด้วย ได้สีขาวมุกไม่พอได้โคมไฟหน้า multi-reflector และชุดแต่งรอบคันในสไตล์ Ralliart เท่ๆเลย ล้อแม็กเดิมโรงงานครับ แต่เจ้าของเดิมรมสีดำมาเท่ๆแบบนี้ ด้านหลังมาด้วยไฟท้ายแบบเท่ๆ โอ้โห เหมือนกรีดอายไลเนอร์พร้อมกับสปอยเลอร์ทรงแรลลี่แบบนี้เลยนะพวงมาลัยทรงสปอร์ตให้อารมณ์การขับขี่แบบแรลลี่เกียร์ออโต้นะครับ มี Paddle Shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ผ่อนเบาๆสบายๆ เดือนละ 5,000 บาท รีบจัดรีบ add ไลน์ด้านล่าง สนใจดูคลิปฉบับเต็มกดลิงก์ด้านล่างเลย